ต็มถัง <laughs> ลืมมาแสลงมานำนะครับ ผมมีถอนตะปูนี่ออกครับ ตะปูเก่า มันถอนออกบ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวลองลองดูก่อนเนาะ โอ้ย มันบอกแล้วครับ มันฝังมาได้สี่สี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยพี่น้อง นะ เดี๋ยวเสียวไอ้ เอาเอาเลย มันมีซิวเนาะ เอาเลยปาดเนาะ เอาเลยปาดแฟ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 ดแล้วก็ดึงออกมานะครับ มีมีอีกดอกหนึ่งตัวนี้นี่ครับนี่นี่ ครับนะ ไม่ที่ว่าตัดมันน่ะเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเลื่อยจัดการมาเลยดีกว่าเนาะ โอ้ยไม่โกน <laughs> โอ้เสียของหมดเลยปะ <laughs> เงือดไหลไปเดี๋ยวก่อนเด้อ <laughs> ที่จริงนะพี่น้องนะ ไอหาหาซิวครับหาซิวมาบ้านเราครอบ ครอบปอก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 นะครับแต่ว่าผมมาสิเวอร์ว่างร่างกายจะหน่อย <laughs> เฮ็ดคลิปเนาะ เฮ็ดคลิปก็สิเวอร์ก็สิอลังการจะหน่อยนะครับเนาะ <laughs> โอ้ยกิน งานเข้าแล้วสู้เลยคอยวัดคมมานี่ละ แม่เจ้าเพีย อุจจาระปวกพี่น้องเอียงล่ะ ขี้ปวกนะครับ อุจจาระดินครับไม่ยังล่ะขี้ดิน <laughs> เพีย ป้าที่โถมดคมหลุดเลยคอย มันโกนนี่หว่าเนาะ มันโกนครับมันโกน โอ้ย เบิดเบิดเบิดคมเลยข่อยเบิดงานนี้ <laughs> นี่ครับ เนี่ย นะครับเดี๋ยวพูดเป็นเป็นภาษากลางนะครับที่จริงนะครับก็หาสิ่วนะพี่น้องมัน สิ่วที่ว่าเราภาษาเราค้อนค้อนเคาะอ่าป๊อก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 เคาะอ้อมๆนะครับอ้อมแล้วก็ใช้ครีมลอกหรือว่าเหล็กตีนหมูก็ได้ครับงัดขึ้นครับนะแต่ว่าผมทำคลิปเนาะ ก็จะเอาอลังการหน่อยนะครับอ่ะเหลืออีกอันนึงครับมา เอาแผ่นกล้องฝั่งนี้ครับแผ่นกล้องมา นี่นี่นี่ <laughs> เฮ็ดคลิปอลังการไงวะเดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนโอเคโอเค นี่ครับนี่นี่เห็นปะ ออกบนตัวนี้ นี่ครับ ตะปูสามนะครับ ตะปูนี่ตีมาหลายสิบปีแล้วพี่น้อง นะ อย่าไม่ต้องถอดครับ ถอดก็ไม่ออกหรอกนะครับนะ บ่หรอกฝันโลดเจ้า ฝันเลยครับ เดี๋ยวก็เด้ออันนี้มาห้องก่อนลองลองก่อนก็ได้เนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับ เฮ้ย โอ้ยบ่ เดี๋ยวด้ามค้อนที่หักนะครับ อ่า เอาแบบเก่านะครับ เฮ็ดคลิปเนาะเอา เอาอันเอาด้วยปาดเอาดีกว่าเนาะ คอยไปเดี๋ยวซิ้วมันออกว่านะ มาลองดูครับลองดู มา อุ้ย กล้องสั้นว่ะเดี๋ยวก่อนเด้อ เอาละ เอาละครับอลังการงานสร้างพี่น้อง มา เอาอัน <laughs> เอาตัวนี้งานเนาะไขควงไงครับ งานเลยครับงานเลย เอา พัว พัวพัว ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นทำไมวะตะปูมาขึ้นวะ อุยตายตาย มันฟังเราเติบเนาะเดี๋ยวลองงานใหม่ครับงานใหม่ครับ งานใหม่ <laughs> เย้ เนี่ยเห็นปะ ซิวเนาะพี่น้องเนาะใส่ซิวเนาะสับเนาะ เอา ลองเบิงครับลองเบิง ออกมาแล้วครับออกมาแล้วมา ออกมาแล้วครับออกมาแล้วนี่เห็นบ่ นี่เรียบร้อยครับ นี่ครับตะปูสาม ตะปูสามโบราณพี่น้องเอา เอาไปเฮ็ดเลขบ่ <laughs> สี่สิบกว่าปีนะครับตัวนี้ เอ่อสรุปก็คือไม้ท่อนนี้มันโกรนครับมันโกน อ่าผมว่ามันน่าจะได้แค่ท่อนปลายนะนะครับเนี่ยเท่านั้น ท่อนนั้นนานาอ่านาที่สารนิโยแต่ว่าไอ้ท่อนนี้มันมันโกนครับนี่ท่อนโคนเนี่ยเนี่ยท่อนเนี้ย ครับ มันตัดแค่นี้ผมว่านะ มาถึงนี่ก็โกนแล้วนี่นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะคอยฟังเสียงนะ เห็นปะ มือมือมือนี่ตัน ตัน มือนี่โกน ฟังเสียงหูแล้วครับถ้ามันตำสิดังตึกตึกตึกทำกลมสิดังกอกกอกกอกบ่แม่นอันนั้นมันโกนนอนหลับมันสิดังกอกกอกกอกครับ นั่น โอเคท่อนโคนนี่โกนครับท่อนปลายน่าจะได้อยู่เดี๋ยวผมจะเอาท่อนนี้ไปทำเป็นไอ้ ไม้แปรนะครับไปปลายเฮ็ดเตียง โอเคครับพี่น้องคลิปนี้นะผมไม่มีอะไรหรอกพอดีว่าผมไปสอบเครื่องเสร็จก็เลยมาเฮ็ดคลิปนะครับเนาะ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับมันเริ่มจะทำนะครับเนาะ
ปรีชา ร็อคแอนด์ลาวไม่รอแต่เราหัวใจ ปรีชาร็อคแอนด์ลาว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 